สวัสดีครับผมฟิล์มสายฟ้านะฮะวันนี้เราจะมารีวิว รถ
รถอะไร เนี่ย
แดดครับ
รุ่นอะไร รุ่นนี้เป็นฮอนด้า
โนวา ฮอนด้าโนวา
โนวา แดช ใช่ไหม
ครับ
รู้เกิดทันปะ
ทันครับ
ทันปะโอ้ทันนะคันนี้คันนี้เป็นสีอะไรเนี่ย เฮ้ยมี
สวัสดีครับ
ดังหน่อยเสียงเสียงเสียง
วันนี้เราจะมารีวิว ฮอนด้าโนวานะครับแดด เราจะไปพบกับเจ้าของรถกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบนครับ
ครับ คันนี้เจ้าของรถปะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อครับ
น้องเจ้าของครับ
อ๋อครับเจ้าของไปไหนครับเนี่ย
เจ้าของติดธุระครับ
อ๋อครับ
เขาว่านมารีวิวที
รถคันนี้ แต่งอะไรไปบ้างครับเนี่ย
ก็
ให้ก่อน
มาเริ่มไล่อะไรจากข้างบนก่อนครับ
ครับ
อันนี้ประกับ ที แซด เอ็ม
ครับ
ซื้อมาในราคา ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบครับ
มาพร้อมสายครับ
ครับ
แล้วก็มาเป็นสวิตช์ออฟรันครับ
ครับ
อันนี้ เก้าสิบบาทครับ
ห้าสิบครับ
ถ้ามีสตาร์ทมือก็หนึ่งร้อยสิบบาท
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสวิตช์สวิตช์อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาใส่มา
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ
นี่อะไรเนี่ยสวิตช์เท่ป่ะ
เออ
อ๋ออันนี้สวิตช์เดิมใช่ไหมเนี่ย
สวิตช์เดิมครับ แต่รถอะไรไม่รู้
อืม
แล้วก็มาเป็น
อันนี้
ปั๊มตู้ปลาเบมโบ
ดูป่า
เรนโบ
อันนี้ราคาไม่ไม่แท้ครับ
อันนี้ของแท้ไหมของแท้ป่ะ ก๊อปเหรอ
ก็ก๊อปแต่ว่าก็พอมีเกรดอยู่
โอ้โห
แล้วก็ มันอันนี้ครับคู่กันครับ
คู่เลยป่ะ คู่กันอันนี้เป็นคาร์ดนะครับคาร์ดแดชต้องมีคาร์ดนะครับ
พอละ คันหนึ่ง
มือเบรกมือคลัตช์ ซี อาร์ จี ครับ
ซี อาร์ จีสีน้ำเงินนะครับ
เสียที
พับขึ้นพับลงได้ครับ
หล่อจัดหล่อจัด
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับเป็นไร
หาซื้อกันได้เอ้ยอะไรนี้ใส่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ฝาครอบน็อตครับ
ฝาคำน็อตสีทองเหมือนเดิม
ครับ เหมือนคัน เจ อาร์ ที่แรงๆอะครับ
<laughs> เจอาร์
ที่ก็
ในตำนานรู้จักปะ
ที่ใส่ไว้ครับ
โอเคโอเคมาอะไรต่อ
ครับ
แล้วก็มาเป็น
นี่เลยตัวตั้งคัด
อันนี้ตัวตั้งคลาสครับ
แต่ง
แต่งครับ
แพงแพงไหม
ในราคายี่สิบห้าบาทไทย
อืม
ยี่ห้าครับ
โอเค แล้วแบบอะไรต่อเนี่ยชุดบนเนี่ยชุดบนหมดแล้ว
แล้วก็มาเป็นชุดชุดบนก็หมดแล้วครับ ใส่ทากครับ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
เนี่ย
อันนี้สร้างมาจับ
จี พีเอส
จี พี เอส เล่นๆ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นมือถือคนเอ้ยอันนี้เป็นมือถือนะครับ
โอ้ มือถือครับ
มือถือธรรมดา
ที่ที่ที่แรกใส่ไม้อยู่ครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนใส่ไว้จับ
มือถือครับ
จี พี เอส ครับ
อืม อ๋อมันเป็นแทนไมค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ชุดไหนครับ
ก็มาชุดหน้าเลยครับ
โอ้ชุดล่าง
เป็นโช้คกึ่งครับ อันนี้โช้คเดิมเอาไปกึ่งครับ
ครับ
ข้างละสองร้อยครับ
ครับข้างนู้นกับข้างนี้ใช่ไหม
ข้างนู้นข้างซ้ายข้างขวาครับ
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นเพลาเลส อันนี้ราคาเก้าสิบบาทครับ
เฮ้ยถูกยังวะ
บ้านครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ อันนี้ แล้วก็มาเป็นปั๊มเมาส์ครับ
ความเมาส์แบมโบ
ลัมโบ้ครับผม
สีดำเหรอมีมีเหรอ
เป็นสีสีทองครับ มาทำสีครับ
อ๋อทำทำสีใหม่
สีเดิมมันไม่ถูกใจครับ
อืมเดี๋ยวแล้วเป็นมีไอตัวไออะไรเนี่ย
ฝาครอบน็อต
เนี่ย
อ๋อ
ไอคาเพศ
อันนี้ก็คาเฟสรวมแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบบาทคู่นี้ครับ จานยังเป็นจานเดิมอยู่ ล้อนี่ของอะไรจำไม่ได้ครับ
ล้อทองเหรอ
เป็นล้อล้อสีทองครับ ตรงกลางก็ยิงสายครับ เลอะน้ำมันหน่อย
เติมมันนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้
ยางอะไรนะยางยางอะไร
ยางอะไรก็ไม่รู้ครับ
วีเลเบอร์ไม่ใช่เหรอเห็นเห็นเจ้าของรถบอกอะ
ไม่ไม่รู้ครับ
ใช่ปะ
น่าจะหกสิบเก้าสิบ
เขาใส่ไว้ลืมถามเขามาครับ
โอเคโอเคเฮ้ยมันมันมีลายด้วยเนี่ยยาง
อืม
เห็นปะลองโฟกัสเห็นปะ
ครับ
เป็นอันนี้ครับ
ครับ
ตารางมาคอสครับ
ไม่ค่อยมีคนคนคนใส่อะ
คนใส่น้อยครับ แล้วก็ล้อนี่ก็ของเก่าครับ เก็บเก็บกันมาจากรถคันเก่าครับ
ครับ
เก็บ
ล้อทองอาร์กอนมาเนี่ยลายอาร์กอน
อาก้อนครับ ครับ แล้วก็จุกลม
ผมแต่ง
จุกลมยี่สิบบาทครับ
ผมแต่งครับ
ที่สิบครับ
ร้านยี่สิบทั่วไป
นี่ก็เป็นไล่น็อตเนี่ยไล่น็อตกับฝาครอบน็อตสีทองสักคันนะ
ฝาครอบน็อตครับ
ไอ้น็อตทองครับทั้งคันในคันนี้
มันจะปิววะขี้ไป
ไม่ปลิวครับ แน่นแน่น
แน่แน่นอนโอเค
แล้วก็เป็นหมอนรองมงคล ราคาสามร้อยบาทพอดี
คู่หนึ่งครับมันอยู่ฝั่งนี้ตัวล็อก
คู่หนึ่งข้างนู้นด้วยครับสีทอง
แต่ง
แล้วก็เป็นสายถักธรรมดา
อ๋อ
ราคาห้าสิบบาท ของเก่าร้านเขาขายให้มา
ได้ครับ
อันนี้เป็นเราเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันป่ะ
เป็นชุดเครื่องครับ
ระบบเครื่องนี่เป็นทำแต่งอะไรไปเพิ่ม
อันนี้ข้างในมันเป็นสูตรของทางร้านครับเขาบอกกันไม่ได้
แรงไหมเครื่องนี้แรงไหมเอา
แรงแรงจัดครับ
พอรู้ไหม
ก็ เจ อาร์ กดไม่ทันครับ
อ๋อแดชมันต้องแรงอยู่แล้วเป็นคันนี้เป็นร้อยยี่ห้าซีซีป่ะ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่ห้าซีซี เครื่องอย่างนี้แปลกๆนะอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นแล้วในยุคนี้
ก็
เฮ้ยครับเครื่องเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็
ท่อท่ออะไรเนี่ย
ท่อ
เป็นท่อลอดใช่ไหม
ท่อรอดธรรมดาครับ ท่อรอดตลาดธรรมดาครับ
อ๋อทั่วไป
ทั่วไปครับเอามาคัดเองครับ
สวยเหมือนกันนะเป็นประมาณนี้นะ
ก็เงาเงาหน่อยแลกเกอร์
อืมปลายปลายอะไรเนี่ย
มันมากระท่อครับ
ปลายทั่วไป
ตลาดทั่วไป
อ๋อนี่สปริงสปริงชุบ
สี่สี่ลุงครับ
แพงไหมเนี่ยสปริง
อันละสี่สิบบาทครับ
สี่สิบสองอันก็แปดสิบเนี่ยเป็นเกียร์โยงเกียร์โยง
ก็เกียร์โยงตรงรุ่นครับ
สีเงินเนี่ยสวยเหมือนกัน
สีเงินครับ
แพงไหมคู่หนึ่ง
หกร้อยครับ เกียร์โยง
หกร้อยอันนี้มีนี่อันนี้แต่ง
อันนี้ซื้อแยกมาครับ
นี่เป็นปั๊มกระทุงใช่ไหม
ปั๊มกระทุ้ง ธรรมดาแบมโบ
อืมแล้วแล้วชุดนี้แพงไหมชุดเนี้ย
ก็
เกียร์โยงพวกเนี้ยพวกเนี้ยสายถักด้วยอะไรด้วย
พันก็กว่า พันก็กว่า ครับ
ผ่านฟ้าแล้วมีชุดปั๊มอีกใช่ไหม
ชุดปั๊มนี่แยกแยกกัน
ปั๊มหลัง
ปั๊มนี้ก็ซื้อมา สองสามร้อย
อืม
ลาซาด้า
อันนี้ก็เป็นไอตัวเนี้ยแต่งใช่ไหม
ขายขายจะจะปั๊มหลังครับ
ยกยกขึ้นมาข้างบนเออตอนแรกมันอยู่อย่างนี้
ยกได้เอาลงได้
อ๋อ เป็นอาร์มเดิม
อาร์มเดิมครับ
ทำสี
ทำสี
โอเคโอเคโช้คหลังก็เป็นโช้คเดิม
โช้คเดิมครับโช้คเดิมแดด
นี่เป็นไอ้นี่แต่ง
พักพักเท้าแต่งครับพักเท้าปีเนียมครับ
ครับแต่ง
จระเข้
ล้อล้อ เอ๊ะนี่เป็นล้อหลังก็เป็นล้อทองเหมือนเดิมนะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got it.
ครับเดินเบานะครับ เป็นท่อลอดนะครับ เสียงจะประมาณนี้ครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย กอกอกอหน่อยกอหน่อย พอพอ ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับ เสียงแบบนิ่มๆหน่อยครับ สไตล์สองสองจังหวะนะครับ ประมาณนี้ครับ ดับไงวะเนี่ย ดับนี้เหรอ
ดับฟังฟังนู้นครับ
มาดับฝั่งนี้
ลงครับ
โอเคครับ ถ้า ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้
ก็
นี้
ฝากติดตาม
เด็ด
โนวาแดช
อันนี้เลย
รถเกือบเกือบจะนอกกระแสแล้ว
โอเค
ก็คอยติดตามตอนต่อไป
โอเคว่าเราจะไปรีวิวสองจังหวะคันไหนต่ออันนี้น้องคนนี้เนี่ยจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับสองจังหวะเลยครับ
เพื่อจะ มี ครับ
<laughs> คนนี้จะรีวิวแบบคล้ายๆพวกสองจังหวะเยอะหน่อยครับ เดี๋ยวช่องเราจะเป็นรีวิวพวกแนวนี้นะสองจังหวะ
แนว
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง โอเคโอเค
แนวยุคเก้าศูนย์ครับ
ดูเก้าศูนย์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับว่าผมจะไปทำคลิปรถคันไหนต่อไปครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ